สวัสดีครับผมมาพบกับพี่อึ่งอีกแล้วครับผมวันนี้พี่อึ่งได้รถเข้ามาใหม่หนึ่งคันครับเป็น Mercedes-Benz นะฮะเป็น BENZ C สามร้อย E Plug-in Hybrid ครับผมรุ่นนี้เป็นตัว Avantgarde นะฮะปี สองพันยี่สิบ แท้เลยนะฮะและก็จดนะฮะยี่สิบ แท้เลยไม่ ห้าหมื่นเจ็ดพัน โลเท่านั้นนะครับผมคันนี้ warranty แบตเตอรี่นะครับผมสิบปีหรือว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลครับ warranty สามปีนะครับผมหมดอีกทีครับนู่นเลยครับวันที่ ยี่สิบแปด เดือน เก้า ปีนี้ครับปี หกหก ครับผมตัวนี้เป็นตัว change เรียบร้อยนะครับผมพวงมาลัยใหม่เรียบร้อยแล้วมาดูไฟหน้าเลยครับแตกต่างจากตัวเดิมก็คือนี่เลยครับเป็นแบบ แอล อี ดี นะฮะเป็นรถสีบรอนซ์เงินครับผมคันนี้สวยมากๆเลยนะฮะมือเดียวออกห้าป้ายแดงบุ๊กคู่มือกุญแจสำรองนี่ครบเลยนะครับผมเดี๋ยวมาดูที่บานประตูครับบานประตูนะฮะเป็นกุญแจแบบ keyless นะครับผมเรากุญแจใส่กระเป๋านะฮะแล้วก็กดเปิดปิดนี่ได้สบายเลยเอามาดูภายในครับภายในอย่างสวยเลยครับสีดำครับทรงเบาะนะฮะอย่างสวยเลยครับผมเหมือนรถป้ายแดงเลยคันนี้นะครับผมเบาะไฟฟ้านะฮะคู่หน้านะครับผมมาพร้อมกับปุ่ม cruise start นะครับมาดูครับนี่เลยครับที่พี่บอกนะฮะเป็นพวงมาลัยใหม่นะฮะพร้อมกับตัว trackpad นะครับผมแล้วก็ตัวลดความเร็วนะฮะหลังของก้านพวงมาลัยเนี่ยก็จะได้ตัวนะฮะเพิ่มเกียร์ลดเกียร์ก็คือตัว paddle shift นั่นเองส่วนเกียร์คอครับตัวนี้ก็ได้มาเก้า speed เรียบร้อยแล้วนะฮะเพิ่มจากตัวเดิมจากเจ็ด speed เนี่ยมาเป็นตัวเก้า speed ครับผมมาดูหน้าจอครับเป็นหน้าจอใหญ่เรียบร้อยนะฮะก็รองรับตั้งแต่แผนที่นำทางนะฮะเชื่อม Apple CarPlay ได้เรียบร้อยด้านคอนโซลนะฮะก็จะได้นะฮะตัว trackpad หรือว่าตัว iDrive นะฮะมีโหมดการขับนะฮะห้าโหมดด้วยกันไม่ว่าจะเป็น InDrive View Dual Sport บวก Sport Comfort หรือนะฮะโหมดแบบประหยัดน้ำมันนั่นเองนะครับผมคันนี้นะฮะใช้เชื้อเพลิงสองระบบด้วยกันนะฮะไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับแล้วก็ใช้คู่กับนะฮะไฟฟ้านั่นเองมาดูเลยครับผมมาดูที่ชาร์จกันเลยครับผมนี่ครับที่ชาร์จนะฮะอยู่ด้านท้ายนะฮะที่ชาร์จของเขานะฮะแล้วก็จะมีตัวสายเสียบเข้าไปนะฮะวิ่งได้ประมาณนะฮะสามสิบกิโลนะครับเหมาะมากๆเลยสำหรับคนที่ใช้รถนะฮะอยู่ในตัวเมืองหรือว่าอยู่ในที่เมืองแออัดนะฮะไฟแดงเยอะๆเนี่ยกดโหมดไฟฟ้าวิ่งอย่างเดียวครับไม่ต้องเปลืองน้ำมุ่งน้ำมันเลยมาดูไฟท้ายครับก็จะเป็นแบบใหม่เรียบร้อยนะฮะไฟ อี ดี นะฮะสองเส้นนะฮะอยู่คู่กันเลยนะครับผมเอาละครับเดี๋ยวผมจะลองเปิดด้านท้ายดูนี่เลยครับด้านท้ายนะฮะรอยแนวยานะครับผมนี่เดิมๆจากโรงงานเลยครับนี่เหมือนกันนะฮะทั้งขวาและก็ซ้ายด้านท้ายไม่มีรอยแผลสดหรือนะครับผม รอยแผลเป็นใดๆทั้งสิ้นนะครับผมเดี๋ยวมาดูรอบๆคันกับผมเลยครับยางเนี่ยของเขาเนี่ยมิชลินนะครับผมขอบสองสี่ห้าทับสี่สิบนะครับผมขอบสิบแปดครับยางก็นะครับผมใช้ยางมาตรฐานเลยล้อก็เป็นล้อสเปคเดิมๆจากโรงงานครับผมเดี๋ยวมาดูนะฮะ ห้องเครื่องกันเลยครับผมห้องเครื่องก็ใสๆเลยครับผมแทบจะไม่มีฝุ่นเลยก็ว่าได้นะฮะสภาพเนี่ยก็คือใครจ่ายเงินสดวันนี้น้องอึ่งพร้อมสไลด์ให้ส่งวันนี้ได้เช่นกันครับผมมาดูรอยนะฮะหัวน็อตฝากระโปรงครับไม่มีรอยแกะรอยถอดหัวน็อตแก้มครับเดิมๆคานหน้าเดิมๆครับห้องเครื่องครับใสๆครับผมฝากระโปรงเดิมๆจากโรงงานครับฟันธงคันนี้สวย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับนะฮะรับประกันชนจมน้ำพลิกคว่ำกรอไม้นะครับผมคันนี้สภาพสวยๆแบบนี้ปีใหม่ๆแบบนี้เหลือ warranty แบตเตอรี่และก็เหลือ warranty เข้าศูนย์แบบนี้ราคาเปิดกันแบบเบาๆไปเลยครับหนึ่งล้านห้าแสนสามหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นนะครับผมนะฮะตอนนี้อัตราดอกเบี้ยเนี่ยยังถูกเลยดอกเบี้ยเริ่มต้นนะฮะ สองจุดห้าเก้า เท่านั้นเองนะฮะโอ้โหถูกมากเลยตอนนี้ดอกเบี้ยนะฮะและคันนี้ที่สำคัญครับผมสไลด์ส่งให้ฟรีทั่วราชอาณาจักรประเทศไทยครับผมเดี๋ยวพี่เอิงนะมีรถดีๆเข้ามาใหม่นะเดี๋ยวพี่เอิงจะรีบเอาขึ้นมารีวิวให้ดูทุกท่านที่จะได้ชมครับวันนี้พี่เอิงลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.